ผมเข้ามาหน้านี้นะฮะผมมาคลิกเลือกจาก YouTube นะครับ ผมจะเอาดูซิว่าเอาแมวมันทะเลาะกันเนี่ย มาใส่เป็นวิดีโอให้ดูดีกว่านะครับ ผมเปิดให้ดูนิดนึงก่อน
นางเงือกน้อย มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกัน ชั้นหนึ่งชั้นสอง
อะไรมันร้อง
ชั้นเอ้า เอามือลงทำไมอ่ะ มือเอาลงทำไมอ่ะ
เคยร้องหรือเปล่าเพลงนี้มันร้อง
เฮ้ยมันร้องอย่างนี้จริงๆ แล้วเอามือลงทำไมอ่ะ
เอ็งอะเร่งจังหวะร้องก็ผิดว่ะ
ไม่มันร้องอย่างนี้จริงๆ
ใครอ่ะ
ฮะ ไหน ใคร เขาถ่ายทำ
น่ารักมากเลยใช่ไหมครับ คนพากย์เขาเก่งมากๆเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราอยากจะเอาอันเนี้ยไปให้เพื่อนๆเราดูนะครับใน Facebook เราคลิกมานี่เลยครับ แบ่งปันนะครับ แล้วก็ไปที่ฝังนะครับ คือไปที่แชร์แล้วก็ไปที่ embed นะฮะพอเรามา embed แล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าไซส์เนี่ยน่าจะเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงหรือยัง เมื่อกี้เราทำไว้ไม่ได้กว้างมาก เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ห้าร้อยหกสิบนะฮะความกว้างแค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับ เอานะฮะ ตอนนี้ผมก็จะ Ctrl C ไป นะผม Copy Code มาแล้ว ผมก็จะกลับมาที่ ตรงนี้ครับ โปรแกรมที่เราเขียนเว็บนะฮะ โปรแกรมที่เราเขียนเว็บ นะเราจะให้ใส่ไปในนี้ เราก็มาที่โค้ด เห็นไหมฮะจะมีกระพริบกระพริบ เมื่อกี้เรา Ctrl C คราวนี้เราก็ Ctrl V นะฮะ วางซะ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองเรากลับมาที่ดีไซน์อย่างเก่า ตอนนี้มีวิดีโออยู่ในนี้แล้วล่ะนะครับ จะลองดูไหมครับ เราลองเปิดดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้วิดีโอมาอยู่กับเราแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีคนเขาคลิกอยากจะเข้ามาดู เขาก็จะมาดูในหน้านี้ หน้านี้มีอะไรครับ เห็นไหมครับ มีโรงเรียนที่เราโฆษณา มีอะไรก็ได้ที่เราจะโฆษณานะครับ อยู่รอบๆนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบ ในกรณีนี้ผมออกแบบเพียงแค่ ให้เขาสนใจที่จะเข้ามาเรียนเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นผมก็จะมีการโฆษณาโรงเรียนของผมไปด้วยนะครับ พอโฆษณาไปแล้วตรงนี้นะครับพอคลิกไปเนี่ย ก็จะมีวิดีโอในการ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนไปนะครับ ด้วยความละมุนละม่อมนะฮะคราวนี้นอกจากชวนตรงนั้นแล้วเราก็จะมีข้อความเชิญชวน เสร็จแล้วถ้าเขาสนใจเขาก็จะกรอกตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ที่เราเรียกว่าเป็น web form นะครับจำชื่อนะฮะตรงนี้เป็น web form พื้นที่ทั้งหมดเป็นเพจเพราะนั้นผมก็เลยเรียก web form page คราวนี้ถ้าเกิดว่าผม เซตโค้ดตรงนี้เนี่ยให้กับเพื่อนบางคนที่อยู่ในทีมงานผม แล้วผมก็บอกว่าช่วยเอาลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ที แล้วเวลาที่คนกรอกเข้ามา เขาจะไปรายงานอีเมลเพื่อนผม หรือว่าทีมผมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ต้องเซตแคมเปญแยกกัน คนละหนึ่งแคมเปญหนึ่งแคมเปญเพราะหนึ่งแคมเปญก็จะได้หนึ่ง web form ใช่ไหมครับ ผมมีทีมอยู่ร้อยคน ผมเซตแบบเนี้ยนะครับ เซตหน้าตาแบบเนี้ย ร้อยเพจยากไหมครับ แค่ Save As เท่านั้นเองนะครับ แล้วพอ Save As เสร็จอะไรเกิดขึ้นครับ เราก็มาเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของ web form นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราพอเข้าใจคร่าวๆแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปผูกติดอยู่กับว่า ตัววิดีโอพวกนี้จะตามเข้าไปเหมือนกันทุกคนไหม เพราะกรณีที่เราเซตให้ทีมงานวิดีโอพวกนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นไปตามนี้ เพราะว่าเราได้แนะนำวิธีการในการให้เขาสร้าง web form page จากบล็อกเกอร์นะครับ ลองย้อนกลับไปดู เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถจะสร้าง web form page ได้ แต่โดยพื้นฐานการทำงานแล้วเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราก็กลับมาดูในในหน้าที่เราเขียนเว็บนะครับ พอเราดูลงเขียนเว็บแล้วเนี่ย ผมอยากให้มาสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าตรง web form เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราก็จะเข้ามาในหน้าที่เป็นโค้ดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในหน้าที่เป็นโค้ดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอามาวางนะฮะ ตอนนี้เรามากำหนดที่พื้นที่ที่จะวางก่อนนะฮะว่าเราจะวางอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องไปเอาโค้ดมาก่อน ผมจะเข้าไปสู่การเอาโค้ดมานะฮะว่าเราจะเข้าไปที่ get response เนี่ยนะฮะที่เราเซตเอาไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราเซตดูว่าตรง web form เนี่ยมีอะไรบ้างเราเช็คมาเลยนะครับ web form list ของเรานะครับ เพราะนี่คือหน้า web form เรามาที่ view source นะครับ พอมา view source ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เข้ามาดูนะครับ ว่าเราต้องการจะใช้โค้ด เอช ที เอ็ม แอล เราก็มานะครับ Ctrl A ก่อนนะครับ เอาให้ครบเลย แล้วก็ Ctrl C นะฮะ Copy เสร็จแล้วก็กลับไปนะครับ กลับไปที่ตรงนี้นะ ถ้ากลับมาตรงนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้เป็นแคมเปญของเพื่อนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแคมเปญผม ถ้าจะเป็นแคมเปญเพื่อนเราก็ต้องลบแคมเปญผมออกก่อนนะครับ เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ของ web form ของเพื่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อเป็น web form ผม ผมก็ต้องลบออกก่อนนะครับ เราก็จะกลับเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองคงจะไม่ได้ลบจริงๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมอธิบายให้ดูว่า ถ้าเรามีคลิกไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็คลิกมาตรงนี้ เราจะเห็นว่าปุ่มกระพริบเนี่ยเรา Ctrl V วางไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่าจบนะครับ แล้วก็จะไปแสดงผล เวลาคนกรอกเข้ามา ก็เท่ากับกรอก web form ของเพื่อน หรือว่า web form ทีมงานเรานั่นเองนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยที่ผมกลับมาอธิบายนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นความสำคัญของการที่เราเองเราสามารถจะ gen โค้ด gen หน้าเพจนะครับ เพื่อที่จะให้ทีมงานของเราเนี่ยใช้ได้จำนวนมาก โดยที่ในการวางตัวนี้นะครับ เราก็จะเริ่มวางตั้งแต่แคมเปญนะครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมลที่จะ follow up แล้วก็ตามด้วย web form นะครับสามขั้นตอนนี้ แล้วเราก็เซตตรงนี้ให้ทีมงาน ทีมงานก็สามารถจะทำงานได้ตามที่เขาต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูในรายละเอียดเรื่องต่อไปนะครับ